อ่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผม ขออนุญาตประกาศ สิบ เอ้ยประกาศที่รับสมัครสิบนายกนะผู้หญิงห้า ผู้ชายห้า นะ แล้วก็ทีมงานอีกผู้หญิงร้อยผู้ชายร้อย เขาก็เชิญนะครับ มาสมัครเป็น ทีมปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องแล้วก็ยี่สิบวงการ นะ รายชื่อที่ผมจะประกาศนี่เป็นรายชื่อผู้ชายก่อน นะเป็นรายชื่อผู้ชายก่อน ท่านใดมีชื่อก็มาแสดงตัวแสดงตน นะร่วมขบวนกู้ชาติพระจักรสอง ผมจะประกาศรายชื่อเลยนะครับ แต่แต่ละคนผมไม่รู้จักนะครับไม่รู้จักเขาไม่รู้จักผมแต่ดูผมดูจากคลิปที่เขาทำนะฮะ ดูแล้วก็รู้ว่ามาร่วมงานเป็น รัฐบาลใหม่ได้นะครับก็เชิญครับรายชื่อแรกเลย ดรอาร์มตั้งนิรันดร์ นะฮะดรปิติศรีแสงนาม ดรอัดพิสารวณิชดรเชียนช่วงกัลยาณมิตร ดรสุชาติบำรุงสุขดรวรพัฒน์ผู้เจริญ อาจารย์สามารถมังสังอาจารย์จตุรงค์จงอาสา ทิดไพวัน วรรณบุตรหรือคุณแพรรี่ วศินทร์อินทวงศ์กรกฎวัฒนศาสตร์ หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีอาจารย์พานเทพพัวพงพันธ์ อดีตทูตพิลม กสิทธิ์พิลม แล้วก็ หนุ่ย พงสุขหิรัญพฤกษ์ พี่หลามล้ำหน้าโชว์อันนี้เป็นรายการ นะกลุ่มรายการแล้วก็เวิร์นทอล์ก นะเวิร์นทอล์กก็มีคุณ โสพลองค์การนะ รายการช่องสามเอ็ดไม่โง่ ขุนกะเพรา อาจารย์กล้วย นั่งสมาธินะฮะแล้วก็ รายการพูด รายการอีซี่ยุคนตัวรายการลอลือรายการมาร์คพิทบู รายการทนายอัจฉริยะแล้วก็ทนายนกเขา ดีบีซัวเถา รายการสแตนดาร์ด นะฮะ Point of View อ่าช่วยมาอธิบายให้คนเข้าใจเร็วหน่อย นะครับอ๋อนี่ผู้หญิง อ๋อคนที่อธิบายเร็ว Point of View ผู้หญิง มีผู้หญิงคนอธิบายเร็วก็คือมาริกาดรมาริกาก็เชิญครับมาเชิญมานะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะตอนนี้ผมอธิบายผู้ชายรายชื่อผู้ชายเดี๋ยวรายชื่อผู้หญิงให้ผู้หญิงจัดการเอง นะครับ รายการมหาอำนาจบ้านนา รายการคุยการเงินกับคุณที แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรธัญวัฒน์ นะเป็นพิธีกรนะครับ แล้วก็ มาดูอีกรายชื่อหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ นะฮะ พิริยะสัมพันธลักษณ์นะครับ แล้วก็เศรษฐพุทธสุทธิ วาฒนฤพุทธผู้ว่าธนาคารแห่งชาตินะครับ แล้วก็อาจารย์ทวี ทวีสุขธรรมศักดิ์สัตสัตตาโตอ่อน อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ นะครับ แล้วก็วรรณสิงห์ประเสริฐกุลคนรุ่นใหม่นวัฒน์อิสระไกรศรี จุลภาคเครือโสพล นะครับ แล้วก็ อันนี้เกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตสรวิทย์ศรีวนวกุล แล้วก็โจรจันได นะวิสันกำธรอันนี้เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ส่วนรายการ ราย รายของเจ้าของรายการต่างๆเช่น ธนงขันทองนะครับการเงินแล้วก็คุณสนธิลิ้มทองกุลสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม อาจารย์ อธิกิจแสวงสุขอาจารย์วิโรจน์ไวทีวี ดรวิทย์สิทธิเวคิน นะ ชูวัฒน์เกษมสุข นะฮะ อาจารย์วีระธีรพัฒน์อาจารย์แล้วก็คุณกนกลักษณ์วงศ์สกุลสุทธิชัยหยุ่น นะมาได้นะครับมาร่วมงาน ได้ ส่วนเป็นพวก กลุ่มนักร้องก็มีนักร้องนักดนตรีศิลปินปราชญ์ชาวบ้าน สถาบันอื่นๆก็มาร่วมได้เช่น สถาปนิกวิศวกรรมวิศวกร กองทัพไทย ด้านด้านด้านหน่วยราชการก็มีกองทัพไทย นะครับผู้ว่าธนาคารชาติก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็ข้าราชการทั้งหลายไม่ว่าอบตอบจนะ แล้วรวมทั้งสำนักข่าวทั้งหลายทั้งสำนักข่าวห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดไทย พี บี เอส แล้วก็อิสระก็เชิญนะครับมา ร่วมเป็น รัฐบาลใหม่ได้นะครับ อ๋อมีอีกรายชื่อหนึ่งฟูจิฟูจิซากิ คมเพชรศรีมังคละ ดรเจตโทนวนิกเนี่ยมาได้เลยนะครับมาร่วมงาน ยังมีคนอื่นๆอีกนะที่ผมไม่ ยังนึกไม่ออก <laughs> คนอื่นก็มาได้ฮะรายชื่อนี้ก็เป็นรายชื่อที่ประกาศไป ท่าน มีรายชื่อก็รีบมาเป็นขบวนกู้ชาติตักสองแล้วก็ เมื่อรวบรวมได้สี่สิบล้านใบก็ไปเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลนะครับอย่างเงี้ย ท่านก็ไปเลือกเอาว่าจะ ไปเข้าปฏิวัติอันไหนมันมีสิบปฏิวัติไปเดี๋ยวท่านก็จะได้ดูคลิปที่ผมอธิบายว่าสิบปฏิวัติมีอะไร แล้วยี่สิบวงการมีอะไรท่านก็ไปดูแล้วก็ไปเลือกเอาแล้วกันจะเข้า ทีมปฏิวัติไหนนะฮะ เมื่อเลือกได้แล้วก็จะมีหัวหน้าปฏิวัติ นะ หัวหน้าทีมทีมปฏิวัติใช้คำว่าปฏิวัติเลยสิบคณะเลยนะฮะ อ่า นะสิบคณะ การปฏิวัติไม่ต้องใช้รถถังที่นี่ไม่ต้องใช้รถถังนะ คำว่าปฏิวัติ ถ้าลองลองนึกคำว่าปฏิวัติคนคนไทยเข้าใจคำว่าปฏิวัตินี่ต้องมีรถถังมายึดอะไรเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะครับคำว่าปฏิวัติเป็นคำที่ดีเป็นคำที่ต้องดีใจ คำว่าปฏิวัติคือการทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่ เหมือนเวอร์เหมือนกันอัปเดตต้องทิ้งเวอร์ชันเก่าแล้วได้เวอร์ชันใหม่ เหมือนเครื่องบินก็ต้องทิ้งอะไรเก่าหมดอายุหมดชั่วโมงบินแล้วก็ต้องเอาของใหม่ อะไรเงี้ย หรือโทรศัพท์มือถือที่เราใช้เนี่ยเมื่อก่อนโทรศัพท์คือกระดูกหมูเนี่ย สองจี เดี๋ยวนี้เราเป็นโทรศัพท์ สี่จี เป็นสมาร์ทโฟนเราก็ต้องทิ้งไอ้ สองจี อยู่ดีเหมือนกัน เพราะนั้นการปฏิวัติเนี่ยเป็นคำปกติเป็นเรื่องปกติของโลกที่จะต้องมีการวิวัฒน์พัฒนาการ อ่าต้องทิ้งของเก่าแล้วมีของใหม่เหมือนกัน รัฐธรรมนูญที่เราใช้มายี่สิบฉบับ ทุกคนก็รู้มันจะต้องมีฉบับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปเรื่อยใช่ไหมเออทุกคนก็รู้เพราะนั้นรัฐรัฐธรรมนูญที่เขียนล็อกเอาไว้ห้ามใครมาเปลี่ยน รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญต้องอยู่ยาวไปตลอดช่วงนิรันดร์กาลเนี่ย ก็เท่ากับไม่มีฉบับยี่สิบเอ็ดเนี่ย ยี่สิบไปตลอดกาลเนี่ยมันก็ผิดฝืนธรรมชาติอ่ะเพราะธรรมชาติมันจะต้องเปลี่ยนแปลงและเป็นประเทศพุทธเราก็รู้อยู่แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รัฐธรรมนูญเคยเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ต้องดับไปทีนี้รัฐธรรมนูญที่มันจะดับเนี่ยเป็นสาย สายที่จะดับเราจะดับสายเผด็จการนะซึ่งมันต่อเนื่องกันมาตั้งแต่คณะราษฎรจนถึงปัจจุบันเนี่ยยี่สิบฉบับแล้วต้องดับสายนี้ นะ ดับแล้วไปใช้มาตรฐานใหม่เลยไม่ต้องใช้รัฐธรรมนูญละ ใช้มาตรฐานใหม่เป็นมาตรฐานชั้นสูงเลยเรียกว่าสี่พิลักษ์ก็ใช้เนี่ยไปแทน สิบ ไม่เกินยี่สิบปีก็จะ จึงจะมีตัวรัฐธรรมนูญขึ้นมานะรัฐธรรมนูญก็หลังสิบ ยี่สิบปีไปแล้วอ่ะหลังสิบไปแล้วก็เริ่มเช็คได้แล้วว่าเออ จะมีรัฐธรรมนูญ ที่ถูกต้องหรือยังเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ ประชาธิปไตยชั้นสูงอ่ะ ปกติเรามีรัฐธรรมนูญ ฉบับ คือเป็นสายผมเรียกเป็นสายสายเผด็จการ เพราะรัฐธรรมนูญมีสองแบบนะ แบบ คือจะพูดรัฐธรรมนูญสองแบบก็ต้องบอกให้ท่านรู้ว่า โลกใบนี้มันมีถูกมีผิดมีขาวมีดำมีสูงมีต่ำใช่ไหมฮะมีร้อนมีหนาว มี มีถูกมีผิดอ่ะทุกคนก็รู้รัฐธรรมนูญมันมีแบบเออถ้าถ้าทำถูกก็จะมีฉบับเดียว ถ้าทำผิดก็จะมีอยู่ล่ำไปอันนี้ประเทศไทยมีมายี่สิบฉบับท่านก็รู้แล้วว่าเราอยู่ในสายที่ผิด เพราะนั่นเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้อง อัปเดตใหม่อัปเดตอัปเดตอัปเดตเพราะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็ต้องไปโดยปริยาย ไม่ใช่ ใครคิดจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญต้องเสียชีวิตเลยอย่างเงี้ยมันเขียนอย่างเงี้ยมันไม่ถูกเขียนรัฐธรรมนูญไม่ถูกเขียนไม่เป็นอ่ะผู้ให้เขียนรัฐธรรมนูญไม่ถูกแล้วก็ไม่เป็นด้วย อ่าเพราะนั้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติของโลกที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะถ้าไม่ให้เปลี่ยนแปลงต้องให้ต้องให้คนเขียนรัฐธรรมนูญบอกว่าเฮ้ยกินของเข้าไปแล้วอย่าเอาออกนะห้ามเปลี่ยนแปลง มันต้องกินแล้วต้องอยู่งั้นเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะมันก็เหมือนรัฐธรรมนูญอ่ะเออ อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นเข้าใจไงไม่ว่าจะเป็นการปกครองก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการยกระดับอัปเกรดนี่เป็นเรื่องธรรมดานะผมเชื่อว่า คงไม่มีใครบ้าจี้ฟ้องร้องนะ <laughs> ทำสำนวนมาที่จะ เอาคนที่จะ ยกพาประเทศออกจากวงจรอุบาทซึ่งไม่มีหน่วยงานองค์กรใดพาออกได้แล้วติดกับดักอยู่เนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีรัฐบาลเลยยังเลือกตั้งไม่ได้เลยเป็นความเจ็บปวดของประชาชนอะไรกันวะเนี่ยเลือกตั้งไปแล้วประชาชนอุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจ นะเสียเงินเสียทองเดินทงเดินทาง แล้วมันอะไรเนี่ยแล้วเลือกไปแล้วไม่ได้เป็นอย่างประชาชนเลือกจัดเลือกตั้งไปทำไมอะไรเงี้ยเนี่ย คุณอยู่ในกระบวนการที่มันผิดเพี้ยน มันเป็นสิ่งที่ผิดเพี้ยนแล้วคุณยังจะเขียนกฎหมายตรึงเอาไว้อีกห้ามห้ามเปลี่ยนอีกไอ้นี้มันเรียกว่า โอ้เรียกว่าไม่มีไม่มี มันจะเรียกอะไรอ่ะผมว่าทุกคนก็รู้อยากจะพูด เอาละนั่นแหละมัน บอกว่าคงไม่มีใครมาทำเรื่องฟ้องร้องนะฮะนะ เออ ผมเป็นแค่คนแรงงานไม่รู้จะฟ้องไปทำไมนะฟ้องร้องไปทำไม นะเป็นไทยเงียบไม่มีอะไรไม่มีหน่วยงานอะไรเลยนะเป็นคนเดียวทำคนเดียวนะ เป็นผู้บรรลุคนเดียวนะบรรลุแล้วก็จะ ปรารถนาให้ประเทศนี้ออกจากวงจรอุบาท ติดกันมาตั้งเก้าสิบปีเดินหลงทางมาโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวนะ เราไม่รู้ตัวว่าเราเดินหลงทางกันอยู่พาประเทศเดินหลงทางอยู่ ไม่รู้ตัวแล้วก็เต้นกัน ไป เต้นกันอ่ะ เนี่ยเราเต้นกันทุกวันติดกับดักแล้วก็เต้นกันเอ้ยมันจะออกยังไงทางไงพอออกได้ก็เอาเจออีกใหม่เจอกับดักใหม่รออีกก็เดินวนอยู่อย่างเงี้ย รู้ตัวได้แล้ว ผมจึงจัด ประชาชนคนไทย เป็นระดับ สติปัญญา ในการที่จะหลุดพ้นไปจากแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย ด้วย เชิญชวนทุกคนมาเป็นโสดาบันธิปไตยนั่นเองดังนั้นจึงเชิญชวนบ้านทุกหลัง อบรมลูกบ้านกันเอง จัดการ ประเทศไทยกันเอง เป็นเรื่องภายในบ้านอ่ะ เป็นเรื่องภายในบ้าน หน่วยงานรัฐไม่มีไม่มีส่วนไม่เกี่ยว ต้องใช้คำว่าอย่าเสือกนี่คำ ต้องพูดตรงๆอ่ะ หน่วยงานรัฐอย่าเสือก นะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่อย่าเสือก นะนี่เรื่องของบ้านเนี่ยทุกคนก็รู้บ้านก็มีสิทธิ์ของเขาอ่ะก็เหมือนประเทศไทยก็มีอำนาจอธิปไตยในประเทศใช่ไหม เออทีนี้ไอ้อำนาจอธิปไตยของประเทศเนี่ยมันไม่ได้เรื่องอ่ะหน่วยงานต่างๆมันไม่ได้เรื่องตั้งแต่นายกถึงผู้ใหญ่บ้านอ่ะ คราวนี้บ้านแต่ละหลังอ่ะ เขาเอื้อมระอาการเมืองประเทศไทยแล้วมันเอื้อมระอามันหมดศรัทธาแล้ว บ้านแต่ละหลังเลยทำไมต้องมาคุยกันละ บอกลูกบ้านทั้งหลายที่เคยแตกแยกเป็นสีเป็นกลุ่มเป็นเหล่าเป็นพรรคเป็น generation น่ะเลิกไปเลยเราถูกหลอกหมดถูกหลอกให้ไป อยู่ข้างนั้นข้างนี้ นะ เลิกไปหมดเลย มาเรียนรู้ มาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบให้เนี่ยเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาธิปไตยกันนะแล้วไปทำการเมืองระดับโลกเลย เพราะนั้นเป็นเรื่องของภายในบ้านตกลงกันภายในบ้าน เป็นเรื่องของคนในบ้านเขาจะคุยกันเป็นสิทธิ์เป็นปกติเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องส่วนตัวเขาไม่เกี่ยวกับรัฐ รัฐอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญลิขิตก็เต้นกันไปนะหากันไป แต่ภายในบ้านเขาก็จะทำเหมือนกัน บ้านก็จะประชุมเหมือนกันเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมผมให้ท่านเห็นสองสายแล้วกัน สายหนึ่งเป็นตัวรัฐแล้วเจ้าหน้าที่รัฐทำงานกันอยู่กำลังเต้นกันอยู่ทำไงจะได้นายกรัฐมนตรีทำไงจะตั้งรัฐบาลได้ก็ปล่อยให้มันเล่นกันไปก็มันเป็นเล่นในเส้นทางที่ผิดอะ มันเส้นทางที่หลงทางแล้วผิดกันมาตั้งเก้าสิบปีมันยังจะเต้นกันอีกเล่นกันอีก ก็ปล่อยให้มันเต้นเล่นกันไปแล้วถ้าเบื่อมันตั้งรัฐบาลได้นะ ประเดี๋ยวก็เจอ คนในบ้านนี่แหละคนในบ้านก็มีอำนาจสูงสุดอำนาจสูงสุดอยู่ในบ้าน ไอ้พวกนั้นมันไม่มีอำนาจเลย ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมือง นะ ไม่มีอำนาจเขามีอำนาจเฉพาะ คำว่าผมว่าผมผมว่าคำที่ผมพูดว่าเขาไม่มีอำนาจเนี่ยเขาไม่มีอำนาจในระดับที่ อำนาจสูงสุดอ่ะไม่เขาไม่มี ไม่ว่าจะเป็นกกตนะ ไม่ว่าจะเป็น รัฐสภาไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็น นายกมีคนละหนึ่งดุลน่ะ ผมพยายามอธิบายคำว่าดุลอำนาจเนี่ยประชาชนควรจะเข้าใจเพราะมันเป็นเรื่องของท่านนะครับ เพราะบัตรประชาชนท่านมีอำนาจสามดุลแต่ท่านไม่รู้เรื่องเลยว่าไอ้ดุลหนึ่งดุลสองคือของใครแล้วท่านมี มีแล้วจะไปใช้ตรงไหนทำยังไงเนี่ยถ้าท่านไม่เข้าใจนี้ก็อย่าเป็นคนไทยเลย ผมที่บอกใครไม่สนใจที่จะมาลงทะเบียนเป็นคนไทยเนี่ยผมจึงต้องย้ายออกจากประเทศไทยเลยไปอยู่ต่างประเทศเลย อ่ะอันนี้นะเราทำจริงๆแล้วนะทำจริงๆเอาจริงอะท่านอาจจะคิดว่าโอ้โหมัน ไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยเนี่ยทำไมต้องย้ายคนไม่อยากก็คุณไม่อยากก็คุณไม่อยากจะรู้อะไรเลยเนี่ยนะ ไม่อยากจะรู้อะไรไม่เข้าใจเลยเลยเนี่ย ไม่ลงทะเบียนเลยเนี่ย ไม่ร่วมสร้างเลยไม่ร่วมทำอะไรเลย นะเราก็ให้คุณไปอยู่อีกที่ที่หนึ่งนะเป็นอย่างนี้นะท่านอาจจะบอกอ้าวแล้วพระล่ะ พระก็ต้องรู้เพราะพระมีบัตรประชาชนก็ต้องรู้เหมือนกันอ่าแล้วพระก็ได้เหมือนกันคนละหกล้านยี่สิบล้าน สึกออกมาก็ได้ ไม่สึกท่านก็นั่งติ๊กติ๊กติ๊กเอาเงินไปลงทุนไปติ๊กติ๊กเอาเงินก็วิ่งไปเองไปลงทุนเออ พระก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้นะครับอืม เพราะนั้นทุกคน คือนอกจากคน สติสตังค์ไม่ดีเท่านั้นน่ะมันที่ที่จะเป็นถ้าสติสตังค์ไม่ดีก็เออเราก็ไม่ต้องก็ดูแลเขาภายในประเทศ แต่ถ้าสติสตังค์ดี ตั้งเจตนาแล้วจะไม่ร่วมประเทศไทยไม่ร่วมสร้างไม่ร่วมทำอะไรไม่เอาเงินไม่เป็นรัฐบงรัฐบาลไม่อะไรไอ้อย่างเงี้ยคนแบบเนี้ย คนแบบเนี้ยผมก็อยากรู้มันมีจริงหรือเปล่านะ เอานะอันนี้อันนี้ไว้ไว้ที่หลังเป็นเรื่อง แต่เรื่องที่จะคุยที่คุยกันบ้านแต่ละหลังคุยกันคือบ้านแต่ละหลัง จำไว้ ท่าน ไม่ต้องไปดูข่าวบ้านเมืองเลยไม่ต้องไปตามเลยไอ้รัฐธรรมนูญมันจะเป็นยังไงตามที่รัฐธรรมนูญลิขิตไม่ต้องไปตามมัน เพราะมันตามไปมันเสียประโยชน์เสียเวลามันไร้สาระเป็นเรื่องไร้สาระแห่งชาติแต่เอามาเป็นวาระแห่งชาติท่านตามไปมันก็ไม่ใช่คำตอบประเทศไทย ไม่ใช่คำตอบไทยแล้วเสียเวลามันนั่งฟังแล้วติดตามมาว่า ภายในบ้านต้องรีบคุยกันเลยรีบดูคลิปผมด่วนเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย นะ แล้วก็รีบไป แสดงตัวแสดงตนจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจในแต่ละตำบลนะรีบจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจด่วนเลยอันนี้บ้านแต่ละหลังต้องรีบจัดตั้งเลยทุกบ้าน รีบตื่นด่วนใครจะตื่นก่อนเร็วได้คนละหนึ่งแสน สิบคนน่ะหนึ่งล้านบาทเงินหนึ่งล้านบาทรออยู่แล้ว แต่เงินมาที่หลังแต่ให้สปิริตจิตวิญญาณแสดงออกก่อนคุณต้องแสดงสปิริตจิตวิญญาณเป็นคนไทยจริงๆแล้ว เออช่วยประเทศชาติจริงๆตอบแทนคุณแผ่นดินจริงๆคุณแสดงจิตนี้ก่อนแล้วมาลงทะเบียนแจ้งกันว่าใครตื่นก่อนเป็นหนึ่งเป็นสองนะ นี่คนที่ตื่นก่อนผมจะบอกให้เลยนะเจ้าหน้าที่ของ รัฐบาลที่มันเป็นอยู่แล้วอ่ะ มันมันเกี่ยวกับหน้าที่รัฐอยู่แล้วเขาเป็นอยู่แล้วเกิดถ้าเขาเข้าใจนะเข้าใจถูกอธิบายแล้วเขา ประเมินแล้วว่า ไอ้การเมืองประเทศไทยเนี่ยมันเน่าๆวันหนึ่งมันจะต้องเลิกอยู่ดีประชาชนก็เบื่อแล้ว เชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยน่าจะรวบรวมได้สี่สิบล้านใบอ่ะเออเชื่อว่าน่าจะรวบรวมใบแสดงเจตจำนงได้สี่สิบล้านใบ ถ้าท่านเชื่อมั่นอย่างนั้นนะเจ้าหน้าที่รัฐไหวตัวก่อนมาแสดงตัวแสดงตนเลย แสดงแสดงตัวแสดงตนจัดตั้งองค์การตำบลมนาจได้เลยอย่างเงี้ย ซึ่งโดยปกติในแต่ละตำบลก็มีอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรเงี้ยปราชญ์ชาวบ้านก็มีอยู่แล้ว นะ ประธานชุมชนก็มีไอเนี่ยมาได้เลยรีบตื่นตัวเลยประกาศตัวเลยนะนะ เพราะนั้นมันเกิดได้เร็วองค์การตำบลมนาจ นะเงินก็มีเตรียมไว้ให้นะ พอ ตั้งเสร็จปุ๊บ ถ้าถ้าเก็บรวบรวมใบแสดงเจตจำนงได้ภายในเดือนหนึ่งนะ หรือเอาเท่ากับการเลือกตั้งอ่ะมันเดือนครึ่งใช่ไหมเออเดือนครึ่งก็ได้ ให้ไปเลยสองเดือน สองเดือนนี่ทุกคนก็จะได้เงินคนละสามหมื่นหกละ สามหมื่นหก แต่ต้องส่งใบแสดงเจตจำนงมาให้ได้นะก็เหมือนก็เหมือนเลือกตั้งอ่ะทุกคนก็ต้องรีบ ส่งรีบไปเลือกตั้งใช่ไหมทุกคนต้องไปหมด อันนี้เหมือนกันเหมือนเลือกตั้งนั่นแหละ แต่คราวนี้ไม่ไม่ได้เลือกพรรคไง แต่จะเลือกมาตรฐานชาติอะ ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานต่ำเพราะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญลิขิตมันเลยได้มาตรฐานต่ำ ก็จะ ทิ้งแล้วเลือกใช้เอามาตรฐานสูงสี่พิหลักไทยอ่ะ อ่ะ ที่ผม ที่ผมมาเสนอเนี่ยเลือกมาตรฐาน ของประเทศ ก็เหมือนเลือกตั้งอ่ะ แต่มันไม่ต้องไปเข้าคูหาเลือกตั้งไอ้เลือกมาตรฐานประเทศให้ส่งใบแสดงเจตจำนง ประกาศจุดยืนสามจุดยืนว่าคุณจะใช้ มาตรฐานและคุณจะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยได้ทุนคนละหกล้านยี่สิบล้าน แล้วคุณจะเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลสั่งปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องรื้อล้างประเทศไทยไปหมดเลยเนี่ยมันอยู่ในใบแสดงเจตจำนงถ้าก็ส่งมาก็เหมือนส่ง บัตรเลือกตั้งนั่นแหละอันเดียวกันอืม ส่งมาใช้เวลาเหมือนกันเดือนครึ่ง ที่นี่ยืดให้เป็นสองเดือนแต่คิดว่าเดือนครึ่งน่าจะได้แล้วนะ ได้สี่สิบล้านเสียงเมื่อไหร่ก็ทุกคนก็จะได้เงิน สามหมื่นหก และอีกไม่กี่เดือนหรอก ก็จะได้หกล้านตามมานะ แล้วถ้าเกิดทำดีลตรงต่างประเทศได้แล้วท่านก็ได้ยี่สิบล้านอย่างเงี้ย เป็น step อย่างงี้นะแล้วเงินพวกนี้เป็นเงินที่ท่านประชาชนเป็นผู้สร้างนะ สร้างตามหลัง เงิน คำว่าเงินที่ที่ได้เนี่ย ไม่ใช่เงินสดไม่ใช่เงินสด ไม่ใช่เงิน fiat ที่เป็นเงินสดไม่ใช่นะ เป็นสิทธิ์ เป็นสิทธิ์ที่จะนำมูลค่า หกล้านมูลค่ายี่สิบล้านเป็นสิทธิ์ที่จะนำมูลค่านะมูลค่า มูลค่าเงินเนี่ย เป็นเงิน ซี บี ดี ซี เป็นเงิน ซี บี ดี ซี นะเข้าสู่ระบบ การเงินโลก ผ่านเงิน ซี บี ดี ซี เป็นเงินดิจิตอลบาท นะ ฟังอีกทีนะ ไอ้สามหมื่นหกเป็นเงินสดที่จะได้สามหมื่นหกเป็นเงินสดเลยเป็นเงิน fiat เป็นเงินสดนะได้เลยนะฮะ อ่าเป็นเงินสดมันให้ได้เนี่ยทำได้เนี่ยเงินสดนะนะ เงิน fiat สามหมื่นหกเลยนะ แต่ไอ้เงินหกล้านยี่สิบล้านเนี่ย เป็นเงินที่จะ คือเงินสดหกล้านเนี่ยมันก็จะแบ่งมาให้สามหมื่นหกอ่ะเอามาก่อนเอามาก่อนเป็นเงินเป็นเงินสดเป็นเงิน fiat อันนี้มาก่อน แล้วแล้วหกล้านจะตามมาทีหลังเพราะหกล้านเนี่ยประชาชนจะได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นข้อตกลงภายในประเทศหน่วยงานประเทศต่างๆตกลงกันแต่ไอ้ยี่สิบล้านเนี่ยต่างประเทศตกลงเราต้องทำดีลตกลงต่างประเทศ ต่างประเทศ say yes แล้วได้ยี่สิบล้านนะเห็นภาพนะไอ้หกล้านนี่ทุกคนได้อยู่แล้วเพราะเป็นข้อตกลงภายในประเทศ แต่ว่าไอ้หกล้านเนี่ย มันจะถูก เอามาก่อนสามหมื่นหก สามหมื่นหกมาจ่ายก่อนจ่ายเป็นเงิน fiat เงินเนี่ยภายในเดือนสองเดือนเนี่ยได้ที่ท่านเหมือนไปเลือกตั้งอ่ะได้เงินเนี่ยเนี่ย เพราะฉะนั้นในหมู่บ้านตำบลต้องตื่นกันด่วนจัดตั้งโครงการตำบลอำนาจด่วนเพื่อจะได้เอาเงินไปให้ลูกบ้านทั้งหลายเนี่ย ก็รีบไปตั้งกันด่วนเลยนะผมว่าทุกหมู่บ้านตื่นกันได้ละนะ จัดตั้งกันได้แล้วแล้วปฏิญาณตนต่อฟ้าดินแล้วก็โรงเรียนทุกโรงเรียนก็ตื่นผมให้โรงเรียน ประกาศเป็นสถานที่ตั้งเวที ศิลปะแห่งการใช้อำนาจอธิปไตยไม่มีการไปต่อสู้ทำลายล้างเลยเป็นศิลปะมาแสดงงานศิลปะเด็กก็มาแสดง ร้องเล่นเต้นแรปว่าไปนะ งานอยากโชว์เป็น sculpture ก็มาตั้งประติมากรรมก็มาตั้งอะไรก็มาเป็นการศิลปะ นะ ทุกเย็นทุกค่ำ หลังห้าโมงแล้วเป็นเวลาของ ของของประชาชน เวลาทำงานของราชการก็สี่โมงใช่ไหมสี่โมงครึ่งใช่ไหมหมด ห้าโมงก็เป็นเวลาของ ชาวบ้านเพราะข้าราชการใส่หมวกสองใบอ่ะใบหนึ่งเป็นหมวกข้าราชการอีกใบหนึ่งเป็นประชาชนอ่ะ เออก็ได้ทุนสำรองเหมือนกันได้อะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลังห้าห้าโมงเย็นไปแล้วเป็นเวลาของประชาชน ไปไม่เกินสองทุ่ม ก็กลับบ้านกันนะกลับบ้านกันอย่างเงี้ยทำ ทำวันเว้นวันก็ได้อ่ะวันเว้นวันก็ได้นะอย่างเงี้ยนะ อาทิตย์หนึ่งก็สามวัน หรือจะ หรือจะเอาศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันติดกันเลยก็ได้อย่างเงี้ยแล้วแต่ตำบลไหนจะจัดก็ไปจัดกันเอง โรงเรียนจัดมหาลัยจัด นะ โรงเรียนก็จะได้มหาวิทยาลัยก็ได้ตังค์นะ อย่างโรงเรียนเนี่ยผมให้ไปเลยสามล้าน ผอ.ไปเลยห้าแสน ครูไปเลยหนึ่งล้าน อีกห้าแสนให้นักให้หัวหน้าชั้น อีกหนึ่งล้านให้นักเรียนเนี่ยสามล้านจะแบ่งกันอย่างเงี้ยถ้านักโรงเรียนโรงเรียนนั้นมีนักเรียนหนึ่งร้อยคน นักเรียนก็ได้คนละ หนึ่งหมื่นนะหัวหน้าชั้นก็ได้ไป คนละมีกี่ชั้นล่ะ มีห้าชั้นก็ได้คนละ ห้าแสนอ่ะโอ้โหหัวหน้าชั้นได้คนละห้าแสนนี่เด็กมันช็อกตายเลยนะ คนหนึ่งได้ฮะคนหนึ่งห้าชั้นได้ชั้นละแสน แสนหนึ่งอีกคนได้หนึ่งหมื่นโอ้ต่างกันสิบเท่าเป็นหัวหน้าอย่างนี้ทุกเด็กในในห้องก็ รีบเป็นหัวหน้ากันใหญ่เลย <laughs> เอาไปแบ่งกันก็ได้อ่ะ ได้มาแสนแสนนึงก็หัวหน้าเอาไปสักห้าหมื่นที่หรือห้าหมื่นแบ่งก็พวกในห้องก็ได้ก็ เป็นน้ำจิตน้ำใจกันนะเนี่ยเนี่ยแล้วก็มาแสดงแสดงออกแล้วทุกคนต้องเรียนรู้เด็กต้องเรียนรู้ รู้ว่าประชาธิปไตยสูงคืออะไรมาตรฐานที่สูงคืออะไร เด็กจะเรียนตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยเรียนตั้งแต่เด็กไม่ใช่เด็กไม่รู้เรื่องนะเด็กรู้เรื่องแล้วต้องรู้ด้วยเพราะเด็กมันจะมีบัตรประชาชนมีมีต่อไปอายุครบสิบแปดแล้วจะมีอำนาจสามดุลละ เด็กต้องรู้ตั้งแต่ ประถมเลยต้องรู้เรื่องเข้าใจ อ่า เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครมาหลอก จะไม่มีพวกสามนิ้วสามกีบมาหลอกจะไม่มีพวกสายธรรมศาสตร์มาหลอกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น ทุกโรงเรียนต้องทำเมื่อทุกโรงเรียนทำโรงเรียนก็ประกาศข่าว เชิญชวนมาที่โรงเรียนมาเรียนรู้มาอบรมกันตื่นทั้งบ้านทั้งเมือง ภายในสามเดือนเนี่ย ภายในสามเดือน ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ประชาชน ก็เข้าเหมือนเข้าพรรษาเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ทางจิตวิญญาณเนี่ย มาเข้าพรรษาทางการปกครอง มาเข้าพรรษาทางการปกครองที่จะต้องอัปเดตตัวเองเป็นโสดาบันธิปไตย หรือเป็นสกทาคามิไตยเป็นอนาคามิไตยก็แล้วแต่นะอย่างที่ผมประกาศชื่อไปเนี่ย ก็มาสมัครเป็นอนาคามิธิปไตยมีอำนาจสามดุลเลยนะ ก็มาเนี่ยอย่างเงี้ยภายในสามเดือนเนี่ยนะ แล้วทุกบ้านก็ต้องติด ธงสี่พิหลัก นะประกาศว่าบ้านนี้กำลัง อัปเดตอยู่กำลังอัปเดตคนในบ้านอยู่นะเพื่อจะเป็นสวนประชาธิปไตย เสร็จแล้วทุกบ้านก็ต้องส่งใบแสดงเจตจำนง นะส่งใบแสดงเจตจำนงมานะเป็นแบบนี้นะ เมื่อส่งมาครบสี่สิบล้านใบเมื่อไหร่ก็ ประกาศ เป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละประเทศก็ เปลี่ยน เป็นประเทศใหม่เลย นะเห็นภาพนะ ไม่ได้ไปต่อสู้ทำร้ายปกติไอ้การเปลี่ยนนี้ต่อสู้ทำร้ายกันตายกันเป็นสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบล้าน นั่นคือต่างประเทศในนั่นคืออดีตที่เป็นมาแต่มายุคสมัยนี้ไม่ต้องแล้วครับ อ่าไม่ต้องมันเข้าสู่ยุค มันเป็นการเปลี่ยนที่ประเทศไทยเปลี่ยนแบบสง่างามสวยงามมันเป็น เหมือนเป็น มันเป็นตัวประเทศไทยอ่ะเวลาทำอะไรแล้วแบบ ทุกคนจะงงอ่ะแล้วทำได้อย่างสง่างามสวยงามด้วยแบบเนี้ยนี่คือ มาตรฐานของประเทศไทยในการเปลี่ยน ก็หวังว่าบ้านแต่หลัง ตื่นตัวได้แล้วฮะ ติดธงสี่หลัก ประชุมลูกบ้าน ตัดสินใจได้แล้ว ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันการเมืองประเทศไทยไปได้แล้วนะเอาละก็คงเกิดปัญญากันแล้วล่ะครับผมแอดธรรมาธิปไตย นะ อ่า มา ชี้ทางประเสริฐ แต่ประเสริฐให้กับ บ้านแต่ละหลังนะ ก็ก็เชิญเขาดูรายละเอียดว่างานประเสริฐเป็นอย่างไรนะก็แสดงออกก็แล้วกันเอาละผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ